ชีวิตฉันอะไรคืออยู่แถวไหนครับ แถวไหนดีอยู่ทุกที่เลยได้ไหม มันคงทุกที่ก็ไหมอ่ะ เดี๋ยวว่าจะลงไลฟ์แล้ว เป็นคนจังหวัดอะไรครับ เป็นคนทุกที่เลยครับ เป็นคนทุกที่เลยครับ เออเจ็บอะเจ็บอะเจ็บอะ น่ารักขอบคุณค่ะ อยากเจอครับ ไม่ได้ค่ะ ปุยปุย ปุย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  สาระแหน่นักนะ หน้าบิดแก้ม บิดเป็นเทนรถเลยไหม สวยจัง สวยจังเลยสนุก น่าจะเป็นคนอีสาน ลาว เป็นคนอีสาน เป็นคนเขมร เป็นทุกที่ คนฟอไอจีมาเยอะมาก แต่ ไม่มีใครอ่านหน้าไบโอไอจีเลยเจริญมากสาว เจริญมากเลยนะ สวยจังครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ น่าจะเป็นคนน่ารักวาทานวาทาน <laughs> สายเสื้อจะหลุด เก็บแล้ว ใครที่ฟอไอจีมาช่วยอ่านหน้าไบโอไอจีกันหน่อยสิ ไม่อ่านกันเลย แล้วก็ทักมารับหน่อยรับหน่อยอ่านหน้าไบโอไอจีกันยังอ่ะ งง ฟอมาแต่ไม่อ่านหน้าไบโอไอจีกัน หัวจะปวดว่ะ แล้วก็บอกรับหน่อยรับหน่อยเพื่อ เพื่อ ไปอีก ไปอีกคนที่กำลังฟอไปครับ ไปอีกคนที่กำลังฟอไปครับ รับหน่อยครับ <laughs> กลัวแล้วนะ คือแบบเฮ้ยฟอมาอ่านหน้าไบโอไอจีกันหน่อยดิ สักแต่ฟอกันมาอย่างเดียวเลยอะแล้วแบบ เป็นเป็น <laughs> แล้วก็แบบว่า รับอะไรกันรับด้วย สบาย สบายตัวเบาเลย ตัวเบาเลยเหรอ ตัวเบาเลยคืออะไร รักฉันทำไม รักฉันทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันรัก รับรักเหรอ <laughs> ไม่ใช่ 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 อ่านแล้ว ใครอยากเข้าก็นั่นแหละค่ะ ทำตามกติกาด้วยเนาะ ชาจำวันนี้แฟนไปไหนครับ ไม่มีค่ะ ดีเจก็อื้มอยู่นะ อื้มอยู่นะคือ อื้มอยู่นะคือ ใครที่โอนมาเขาก็จะดึงเข้า ใครที่ทำตามหน้าไบโอเขารับเข้าหมดเลยค่ะ ชอบสักชอบรักแร้ครับ อีสายลงแป๊บนึง อุ้ย ลงลงทำไม หน้าเหมือนเบียร์เดอะไวท์ใครคือเบียร์เดอะไวท์วะ ไม่รู้จักตาสาว ใครคือเบียร์เดอะไวท์ อยากได้อยากได้ ลองดูสิ เข้าอะไรครับ อันนี้จะเป็นแอคล็อกนะคะ โชว์มากกว่าใน Bigo Live นะ โชว์มากในมากกว่าใน Bigo Live แต่ไม่ได้ช่วยตัวเองให้ดูนะ ไม่ได้ช่วยตัวเองให้ดูนะ แค่แบบเออ เห็นนมเห็นจุกอะไรมากแค่นั้น เดี๋ยวนะแป๊บนึง เบียร์เดอะไวท์เหรอ เขาคือใครวะ เบียร์เดอะไวท์ สาวเขาสวยกว่าฉันอีก หนูไลฟ์เองเหรอ ใช่ หนูไลฟ์เองนี่แหละ ค่าเข้ากี่บาทสามร้อยค่ะ แค่สามร้อยได้อยู่ถาวรเลยนะ ได้อยู่ถาวรเลย ให้แอคทวิตถาวรด้วย สามร้อยได้อยู่ถาวรไปเลยครับ ไลฟ์กี่โมง เอิม วันนี้น่ะ ถ้า ถ้าแบบว่า แฟนท็อปเลซี่ไง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ดู ลายสักหน่อยสิ พอแล้ว ดูอะไรบอยแฮสาว เดี๋ยวเวลาก็ผ่านไปสวัสดีค่ะ ใครที่อยากเข้าแอคล็อกไอจีหนูไลฟ์ในไอจีใช่ไหม ใช่ มีไลฟ์ในไอจีดูเลยสั่งหน่อยสิพอแล้ว ดูเลยบอยแฮ ดื่มสุราไม่ โหอยากดูอยากดู <laughs> งานวันใหญ่หมดยัง ยังไม่หมดเลย ทวิตไหน ก็คือ for ไอ จี หนู อ่า for ไอ จี ก็มีค่าเข้าได้แอคล็อก ไอ จี ไปด้วย รักแร้หอมมาก ยังไม่ได้บาย ใน ไอ จี ไลฟ์กี่โมง คือฟังก่อนนะ คนที่อยากเข้าแอคล็อก ไอ จี ถามว่าไลฟ์กี่โมงอะคือ ถ้าใครอยากเข้าก็เข้าได้เลยตอนนี้ แต่ว่าถามว่าไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวจะแจ้งใน story ไอ จี อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่า พอบอกว่าจะไลฟ์แล้วสักแต่จะโอนมาแล้วรอจะเข้าอย่างเงี้ยไม่ได้นะ คือบางคนเขารอกันอย่างเงี้ย บางคนคนที่เขารอก็คือรออย่างเงี้ย เออบางคนที่แบบว่าเออเดี๋ยวจะลงไลฟ์ไปไลฟ์ใน ไอ จี แล้วนะอย่างเงี้ยแล้วก็สักโอนกันมาอย่างเงี้ยไม่รับนะ ไม่รับเลย จะไม่รับจะไม่อ่านแชทเลย คือจะบอกว่าโอนมาก็คือเสียเสียเสียแบบนั้นเลย ต้องเข้าแบบไหนเหรอ คือเข้ามาใน ไอ จี ค่ะ เข้า ไอ จี อ่านอ่านอ่านหน้า bio ไอ จี โอนถึงจะดึงเข้า เพราะว่ามันจะเป็นทางที่ว่าเราดึงตรงเลย ดึงคนคุณอะตรงมาเลย สายไปอ่ะอ่ะยืนให้ดูหุ่นอีกรอบอ่ะ อืมพอใจยัง เฮ้ย มันก็ยังมีอยู่นะ มันก็ยังมีเป็นก้อนๆอยู่นะ มันก็ยังมีเป็นก้อนๆเราอยู่นะ เออ มันก็ยังมีเป็นก้อนๆอยู่นะ ก็ไม่แย่นะ ก็ยังมีเป็นก้อนๆอยู่ ให้อ้าว พี่โอนไปแล้วก็เสียเปล่าสิครับ โอนมาแล้วแจ้งหรือยังคะ เราจะส่งข้อความแบบไหนทาง ไอ จี เลยค่ะ คนที่เคยโอนมาแล้วแต่เป็นแอคเก่านั่นก็คือแบบไม่รับเข้าแล้วนะ ไม่รับเข้าแล้วเพราะแอคเก่าบินไปละ สูฉันจะลงไลฟ์แล้วเด้อ เพื่อนสิรอ เดี๋ยวดึกๆมาใหม่ add ก่อนไหมหรือยังไง เท่าไหร่ครับ โอนแล้ว add มาค่ะ โอนแล้ว add ไอ จี มา โอนแล้ว add ไอ จี มา แล้วก็แจ้งสลิปใน message มาเลย ส่งข้อความไม่ได้ฮะใน ไอ จี มันจะมีสามปุ่มด้านบนนะคะสามปุ่มด้านบนสามปุ่มด้านบนแล้วก็จะมีขึ้นว่าส่งข้อความค่ะ นั่นแหละ ก็โชว์มากกว่าใน Bigo Live แต่ไม่ได้โชว์แบบว่านั่งโชว์นั่งช่วยตัวเองให้ดูไม่ใช่นะ อย่าคาดหวังจะไม่ผิดหวัง ค่าเข้าเท่าไหร่งับสามร้อยค่ะ ได้ได้ถาวรเลยนะสามร้อยได้ถาวรเลย ทุกคนเขาจะลงไลฟ์แล้วนะ ใครที่สนใจก็ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวดึกๆเขามาไลฟ์ใน Bigo ก่อน ประมาณสักทุ่ม ทุ่มหกโมงทุ่มประมาณนี้บ๊ายบายค่ะพี่เหมียวบ๊ายบายนะ ใครที่สนใจจะเข้าช่วยอ่านหน้า bio ไอ จี ก่อนเนาะแล้วพวกที่แบบสักจะเข้าไลฟ์ ไอ จี กี่โมง เนี่ย ประเด็นหลักเลยไลฟ์ ไอ จี กี่โมงเนี่ย ชอบถามกันมากเลยนะ ชอบถามกันมากเลย แบบว่าถ้าอยากเข้าก็เข้าก่อน เราไลฟ์ ไอ จี กี่โมงก็จะมาบอกเวลาตรงนี้เลยใน story ไอ จี แบบว่า ไม่ใช่แบบว่าเออเราจะไปไลฟ์ ไอ จี แล้วนะ พอดึกๆเราจะลงไปไลฟ์ ไอ จี แล้วนะ สักแต่โอนมาโอนเข้ามากันแล้วแบบ คืออันนั้นไม่รับเลยนะ พอมันถึงเวลาต้องไลฟ์ก็คือจะไลฟ์เลย ไม่จะไม่เสียเวลาแบบรับคนอื่นเข้าแล้วนะ มันจะเสียเวลาคนอื่นเขาคนที่เขารอกัน เขาไปละบ๊ายบายบ๊ายบายครับ อ่านข้อความของฉันในกล่องจดหมายของคุณฉันจะให้เพชรแก่คุณพาโทษสาว ไปละทุกคน บ๊ายบาย